ดื่มเลี้ยงทีมงานเบิดวงเลยนะครับในวันที่ยี่สิบสี่แล้วก็วันที่ยี่สิบเจ็ดอาจจะเป็นของคุณแม่กาญจนาและคุณแม่บังออนอัครชาตินะครับเพิ่นจองเป็นเจ้าภาพเลี้ยงเครื่องดื่ม ให้ทีมงานมือเปิดมิตรหมอแคนแฟนหมอลำสุปูสุคนแล้วก็ที่ที่ผ่านๆมาก็มีหลายหลายบ้านนะบ่ว่าสิเป็นบ้านฮัก โจ๊กเกอร์นี่ก็มาแล้วนะครับบ้านฮักน้องคณิงศิริการนี่ก็เขาแล้วเขาเป็นเจ้าภาพแล้ว นะครับสำหรับเลี้ยงเครื่องดื่ม น้องๆนะครับ ในส่วนของมือนี้ก็เตรียมความพร้อมจะรันตั้งแต่สอง บ่ายสองนะครับในบ่ายสองคือ standby ทุกภาคส่วนนะครับเดี๋ยวก็ เริ่ม spoil spoil ไปเรื่อยๆนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพจคณะหมอลำใจเกินร้อย อ่า แล้วก็เพจบอยสิริชัยหมอลำใจเกินร้อยนะครับช่อง YouTube มีสองช่องเด้อพี่น้องนะครับหมอลำใจเกินร้อย Official แล้วก็ ช่อง YouTube สามารถรับชมได้ในระบบ เอช ดี นะครับระบบ เอช ดี นี่จะหมายถึงภาพซับเสียงจะคมชัดนะครับ วันนี้บรรณพามาเบิงอาณาจักรหรือฟาร์มขนใจเกินร้อยนะครับเมื่อวานนี้ก็ปล่อยออกไปแล้วเอาเพิ่นเต็มแล้วบอครับ เพจ The Boss Green นะครับจิ้มไปที่ Facebook นะครับไปที่กล้องสองเสร็จแล้วพิมพ์คำว่า The Boss Green หรือมาลองเด้อคาเฟ่นะครับจะมีรายละเอียดและข้อมูลต่างๆอยู่หันซึ่งตอนนี้ บอนนว่า memory ในสมองบอนนเต็มแล้วนะเสือกลุ่มปิดยาสีฟุ้งยาสีฟัน สปอนเซอร์ทุกอย่างนะครับ บ่บ่ไปแล้วสมองบอนนบ่ไปแล้วครับทักไปที่เพจ The Boss Green Hotel นะครับเพจโรงแรมของบอสแต่น่าจะเต็มนะแม่นะครับจนป่านนี้แล้วน่าน่าจะเต็มนะครับนะลองทักไปเบิ้งนะบอลนนก็บรูแต่บอลนนช่วงที่ เอ่อเปิดเปิดคาเฟ่เนี่ยบอลนนถามแววๆก็คือว่าเห็นว่าเต็มแล้วเด้แต่บอลนนก็บรูคือกันนะรบกวนนะครับ แฟนคลับที่น่ารักและตาหวานสุดผู้สุขคน แนะนำวันวันนี้แนะนำในฤดูกาลนี้ที่พี่น้องซิมาเปิดเปิดฤดูกาลนะครับแนะนำให้มาสองวันนะครับยี่สิบหกแล้วก็ยี่สิบเจ็ดแล้วก็ยี่สิบแปดจะล้างงานพร้อมเลยเบิ่งหมอลำแจงแล้วจังเมื่อนะครับยี่สิบหก จะมีบุญ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนี่จะเป็นบุญครับบุญฉลองตาตั้งสัญญาบัตรพัดยศนะครับ แล้วก็ ฉลองตาตั้งวัดพร้อมนะครับได้วัดถูกต้องแล้วนะครับสำหรับพี่น้องแฟนคลับที่ ร่วมร่วมบุญบ่ว่าสิเป็นบุญต่างๆที่หัวหน้า บอกบุญไปนะสร้างอุโบสถสร้างกำแพงสร้างห้องน้ำนะครับสร้างวัดสว่างมงคลบ้านโนนสะแบงบัดนี้สำเร็จไปหนึ่งขั้นแล้วก็คือได้ตาตั้งวัดแล้วนะสมัยตะกี้ตั้งวัดบ่ได้เพราะว่าอยู่ในส่วนของมันยังเกาะเขตเขตหลวงเนาะ เป็นของหลวงคือเป็นเขตสงวนเป็นอิหยังนี่แหละคือบ่สามารถตั้งได้นะครับเพราะว่าบ่ถูกต้องตามหลักการตั้งวัดบัดนี้ถูกต้องแล้วได้